หนมกล้วยครับ หนมกล้วย หนมกล้วย สัก เขาขายพรือครับหนมกล้วย ฮะ 10 ชิ้น 20 เอาผสมกันอย่างละ 20 บาทครับ หนมกล้วยกันแล้วครับ หนมกล้วยบ้านนบ หนมกล้วยกำลังทอด กล้วยทอดร้อนๆ นี่
ทำเลย ทำเลย
น่ากิน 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 ทอดกันร้อนๆ เลย เอาตัว 10 ชิ้น 20 เลยครับ เอาชิ้นละ 2 บาทเลยนะ
ชิ้นละ 2 บาท
เออ ชิ้นละ 2 บาทนะ
แต่ไม่มั่งเลย
แต่ไม่มั่งใช่ไหม อันนี้เป็นมันใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นมันม่วงแล้วก็มันแครอทค่ะ
มันม่วง มันแครอทครับ บังอายุบครับ
ครับผม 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 เรามานี่เดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากเด็ก ป.น. บ้านนบนะทุกคนนะ นี่เลย ครับ
เอาลองชิมเลยก่อน ชิมเลย ชิมเลยนะครับ
เป็นมันนะทุกคน มันอร่อยมาก มากันได้ครับที่บ้านนบนะทุกคน บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็จะมีนักเรียนนักศึกษาที่มาจอดแวะนะครับ มาซื้อ มาซื้อ มาขาย มากิน มานะครับ ตัวนี้บอกเลย จุดเดียวครบเลยนะครับ ส่วนใหญ่เวลาบังแฝดมาโซนอ่าวลึกนะครับ ถ้ากลางคืนไม่รู้จะไปตรงไหนก็จะมาโซนบ้านนบนี่แหละทุกคน เออ เขาขายกันรุ่งเลย เจ้านี้
นี่เลย